ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับ โครงการจิตอาสานะครับ เป็นอาสาปศุสัตว์และเกษตรกรนะครับ พบกับพวกผมในรุ่นที่2นะครับ ครับ วันนี้พวกผมก็จะมาให้ทุกคนเรียนรู้และก็ไปศึกษาด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมนายธิติวัฒน์นรดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวถาวรีวัดอิ่มค่ะ
สวัสดีครับผมนายระพีภาสิริบุรี ครับเหตุผลที่มาทำโครงการนี้นะครับ เพราะว่า จำนวนโคนะครับผมของเกษตรกรเริ่มมากขึ้น แต่ว่าจำนวนของปศุสัตว์เริ่มมีไม่เพียงพอนะครับ พวกเราก็เลย อยากจะมา ช่วยปศุสัตว์นะครับ ผมในการทำงานตรงนี้แล้วก็เป็นการเรียนรู้ความรู้พัฒนาตัวเองไปในตัวด้วยครับผม
ค่ะ และสิ่งที่เราได้จากการทำจิตอาสาปศุสัตว์ครั้งนี้นะคะ ก็จะมี 1. การตีเบอร์ร้อน 2. การฉีดวัคซีน 3. การทำหมัน 4. การผสมพันธุ์เทียม และ 5. การสูญเขาค่ะ และทางเรานะคะ ได้ทำการแจกจ่ายใบปลิวเกี่ยวกับ lumpy skin เพื่อเป็นแนวทางการป้องกันให้กับเกษตรกร